เออ
ใหญ่ๆเลย
โอ้โห นี่ครับ พออิ่มอยู่นะโดนตัวมันใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่
ตัวงามๆครับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆนะ FC นะครับ อยู่กับหลวงพักนาดนคนลุ่มน้ำนะครับ วันนี้นาดนจะทำโปรเจกต์อะไรสักอย่าง <laughs> อันนี้อะไรนะนน
หอยเหยื่อทำลำครับ
ทำเหยื่อเหรอ อ๋อ เราจะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ หลุมปลานะ
ปลาไว้
หลุมปลา วันนี้ทำหลุมปลา มีเบ็ดด้วยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่มีนะเบ็ดแต่ไม่ค่อยใช้เฉยๆ นี่ครับ มีเลือด มีตับ เป้าหมายก็คือน่าจะเป็นปลากดนะครับ วันนั้นที่เราได้ไป4ตัวนะวันนั้นตัวใหญ่ๆใหญ่ๆเลย
ตัวสวยๆเลยนะ
วันนี้ก็ลองดูครับวันนี้ ส่วนปลานิลนี่ขากลับครับ ขากลับน่าจะต้องแวะเล่นสักนิดนึง แต่ไม่เน้นแล้วล่ะ <laughs> เอาใส่นะครับ โอเคครับ เข้าหมายกัน ติดตามครับ นี่ครับ เดินทางไปหมายกันนะครับ รอบแล้วเนี่ยเราหว่านปลานิลไปนะครับ มันก็เลยแบตหมด <laughs> ขากลับ ไม่ได้พายกลับมัน
โอ้โหพายโคตรไกลอะ
<laughs> อย่างไกล วันนี้เราเปลี่ยนแผนนิดนึงครับ ก็คือไปให้ถึงหมายก่อนแล้วก็ ขากลับมีค่อยๆหว่านปลานิลกลับนะครับ เดี๋ยวดูครับ วันนี้ผลประกอบการเป็นไง ครับ ถึงหมายแล้วครับ
ชุดแรกยัง
โอ้โห น่าจะเป็น ปลากายใหญ่อะ
ไกล
เห็นลูกมันอยู่ครับไหนๆเนาะเห็นนะอยู่นั่นน่ะ
เนี่ยอยู่นั่นเลย
ป๊าด เล่นมันยังไงดีวะ หาเหยื่อเป็น หาเหยื่อเป็น หาเหยื่อเป็นรอย นี่ครับ เบ็ดนี้เหยื่อเป็นตับไก่นะ มุ่งหวังเป็นพวกปลากดปลาแขยงนะครับ เอาเลย ตรงไหน นี่ครับ
ลืมเจาะลูก
มันจะได้กินไหมเนี่ย ครับ ทำหลุมมาไว้นะครับ เผื่อจะมีไอ้กดใหญ่ๆให้เราได้หวานนะ เอ้า ตรงไหน นี่ไหม ตรงมุม หย่อนไว้ครับ หย่อนไว้ อะไรวะ กินยังนะ ตรงเวิ้งนะครับ ครับลองดูนี่ครับตัวแรกมาแล้วครับโอ้โหหลังจากลงไปดำน้ำมา 2-3 รอบ
โอ้ แหติดบ่อยมาก โตๆเลยตัวนี้
ตัวโตเลยครับ <laughs> ใส่
อ้วนสมบูรณ์
สูงครึ่งโล
หักเงี้ยงไหม โอ้ย นี่ครับ
ครับแต้มแรกสวยครับสวย
มันมาครับเติมเลยของวัน
มัน โอ้ เอาละครับวันนี้นี่ไม่ค่อยดีครับ <laughs> อุปสรรคเยอะจัด ก็เลยมาพัก ว่าจะย่างปลากดตัวเมื่อกี้นะ โดนกำลังจัดการ โอ้ เท่าเที่ยงครับพักก่อนเพราะว่า ติดหิน2 รอบนี่ใช้กำลังพลังงานไปเยอะครับ
เอาเรื่องเลยนะ
นะโดนระวังไว้นี่ระวัง
นี่ครับ
อ่ะ เชิญเลย กดใหญ่อยู่
ใหญ่ๆ
โอเคเกลือนะครับ
โรยเกลือ
ตรงนี้เป็นเกาะแห่งเดียวที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะตรงนี้ไม่งั้นน้ำท่วมหมดแล้ว
น้ำเยอะมากโหดำมาเหี้ย
ดูมันออกเลยปลามีมันแต่มันอยู่ติดฝั่งอะ อยู่ติดเนี่ยติดหญ้าเลยแหละมาครับกดใหญ่ย่างเกลือครับไม่ได้หากินกันง่ายๆ
สด
โดยเฉพาะที่เพิ่งขึ้นจากน้ำนะ <laughs> ใส่ท้องเยอะๆหน่อย โอ้โหไข่ไหมนี่ไม่ไข่
ไข่
ไข่อะ
ไข่ด้วย
มันด้วย
ทั้งไข่ทั้งมัน ใหญ่มากตัวนี้ ครับ
โอเค อ่ะ ปัก ด้านบน
ปักไว้ก่อน
มาครับ ปลากดเราเริ่มได้ที่แล้วครับ แต่ตัวเดียวก็ยังพออิ่มอยู่นะโดนตัวมันใหญ่เนาะ
ตัวมันใหญ่ โอ้ยมันเลยนะ
มันเลยครับตัวนี้ครับ สภาพ ป่าน้ำท่วม
น้ำเยอะมาก
น้ำเยอะน้ำเยอะ มาแล้วครับมื้อเที่ยงเรา โอ้ สวยงามมากครับ
สวยๆตัวโตๆมันมาก
นี่ครับ ปลากดใหญ่ยากนะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับ
โอ้ยเน้นๆ
มัน
สุดยอดแล้ว สุดยอดของเนื้อปลาเนาะ
อร่อยจริงครับ ยอด
แน่นๆโคตรแน่นเลย
นี่ครับ
อร่อย แซ่บๆครับวันนี้ เนื้อเน้นๆ
มาครับมา ครับพบกันต่อภาคบ่ายนะครับ ภาคเช้าได้ตัวเดียวกินไปแล้วด้วยนะครับไม่เหลือวันนี้ หาตัวยากมากครับปลาวันนี้ แต่หาที่ติดง่ายง่าย <laughs> ไปไหนล่ะ จวด โอ้ยไม่งามสักที
ครับลุงครับ
เฮ้ย นี่
อุ้ยมาแล้วครับโอ้ตัวโตมาก
มาแล้วมาแล้ว โอ้โห
โอ้ย
ตัวงามๆเลยเหลืองเหลือง
เหลือง เหลืองอลามเลย
มันจะเล่นมือเราแล้วดิ
มากี่ตัว กี่ตัวแล้ว ตัวเดียว
ตัวเดียวเลยตัวโดด
7 <laughs> เซนครับตัวนี้
โอ้7 เซนนะครับ
นี่มาแล้วครับ
เห็นไหม นี่ครับ
นี่ครับ มันครับ
ตัวสวยมากเลยครับเนี่ยอ้วนมาก
ลุ้นต่อไปครับ
ครับ ลุยมัน ตรงนี้มันเหมือนมัน <laughs> โอ้ฮันโดน
หน่อยหนึ่ง นี่ครับ
ไง
ได้อยู่
ฮะ
โอ้ยนี่ใสสวยๆนะครับ
ตัวงามๆครับโอ
อ้าว้ นู่นนู่นนู่น้
โอ ไม่ได้หักยังไงนะ
โอ้
วันนี้ทุกเรือน่าดูนะ
สักเยอะเนาะนี่
อุปสรรคเยอะมากวันนี้
ไม้ใหม่เนาะ
<laughs> มันมีตอมีอะไรอยู่ใต้น้ำเราไม่เคยเจอนะครับหมายนี้เราเพิ่งมาเราไม่รู้น้ำ ยังไง มีไหม เอ๊ะนะโดนโอ
วายไม่แตกเลยเมื่อกี้นี่
้ย บาดไม่แตกก็ยังได้ตัวนะ
โอ
โอ้้ยตัวนี้
สวยๆครับ
สวยเลยครับ
โต
โอ้
คัดไซส์ผืนนี้7 เซน
ใส่เกือบครึ่งโลอะตัวเนี้ย
สวยๆครับ
<laughs> สวยเลย ตัวนี้น่าจะใหญ่ใหญ่สุดนี้นะ7 เซนมันก็ต้องตัวเท่านี้แหละ
ยังแข็งปัก
โอ้ยหักโคนแล้ว ช่างมันช่างมันช่างมันอย่างนั้นช่างมัน
ตัวโตครับ
นี่ครับสี่แต้มเราวันนี้
นี่อยู่เนี่ย
นี่ครับ
แต้มที่ห้ามาแล้ว
ตัวที่ห้าครับแต้มที่ห้าของเรานะครับ
ตัวใหญ่ๆเลย
โอ้โหนี่ครับ
แต้มสวยเนาะ
สวยเลยเพราะมันเป็นแห7 เซน <laughs> มันเล็กกว่านี้มันก็คงไม่ติดอ่ะครับแต้มที่ 6แล้วนะครับโอ้ยใส่
มาครับ หก บาทได้ทีละแต้มละแต้ม
แต่ละแต้ม งามๆครับงามๆ <laughs> นี่ครับ ขยงธงนะครับ
นี่ขยงธงครับ นี่
มันคือเป็นปลาสวยงามมันนะจริงไหม ดูความนี่ นอข้างหลังเขานี่จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย
สวยงาม
สวยงามครับขยงธง อันนี้นี่ติดตัวเนื้อหนังๆเลยแหละ <laughs> เอานั่นโดนว่ามีอาการนะ
เหมือนโดนนะเหมือนโดน
มีอาการมาหลายรอบแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ได้สักตัว
ไม่รู้ปลาอะไร <laughs> วาวมือวาวเรือไม่รู้เลย
นี่มันยังไง หาตัวยากครับวันนี้เฮ้ยนี่มาแล้วครับ
นี่ครับ <laughs> มาแล้ว
โอ้กดใหญ่ครับกดใหญ่มาแล้ว
เฮ้ย
มันต้องใหญ่ครับหา7 เซนครับ <laughs> ไม่งั้นไม่ติด
โอ้มันมีคู่เนี่ยดูดิมันแทงกันเนี่ย
มันแทงมันเองแหละ
เนาะ
นี่ครับปลารวมนะ ตั้งใจไปหว่านปลากดก็ได้แต่ปลากดจริงๆด้วยครับ <laughs> มีปลาอย่างอื่นเลย
กดล้วนครับ
<laughs> มีปลาไอ้ นั่นแซมมาหน่อยนะครับ กดตัวงามๆนะทั้งหมดกี่ตัว7นะ
จุดแปดตัว
จำไม่ผิด 7 ตัว ไซส์ก็คือเป็นแหตา7นะครับมันก็ต้องได้ตัวอย่างนี้แหละ
ตัวใหญ่ๆอ่ะ
นี่ครับปลาหายากนะขยงธงนะครับ สวยมาก
พอได้กิน
ก็พอได้กินนะครับวันนี้อาจจะไม่หมานมาก แต่ก็ ถือว่าได้ปลาเนื้อเนาะรอบนี้เนาะ
เป็นเนื้อ
ก็ไม่เคยได้ขนาดนี้เหมือนกันนะ มีตั้งใจไปหว่านเขาเลยครับ <laughs> โอเคครับพอได้กินนะครับโอเคครับงั้นติดตามคลิปหน้าสวัสดีครับ นี่ครับ ตัวงามๆครับวันนี้